เมื่อบริษัทหนึ่งก่อตั้งขึ้นด้วยความฝันที่จะค้นหา สร้างแรงบันดาลใจ และสร้างสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่ผู้คน ซึ่งองค์กรระดับโลกเปรียบเสมือนชุมชน เมื่อแบรนด์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารระดับโลกทุ่มเททำงานเพื่อทำให้โลกน่าอยู่ยิ่งขึ้น ความสำเร็จไม่ได้วัดจากผลกำไร แต่ยังรวมถึงชีวิตที่เปลี่ยนแปลง ปัจจุบัน nutrilite ใช้วิทยาศาสตร์ด้านโภชนาการเพื่อมอบความหวังให้แก่เด็กที่ขาดแคลน การคิดค้น Little Bits ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากสารสกัดเข้มข้นจากพืชแบบผง ช่วยให้เด็กอายุต่ำกว่า 5 ปี ได้รับสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายและการเรียนรู้ เราทำความฝันให้เป็นจริงได้ ผ่านความร่วมมือกับองค์กรอิสระหลายแห่ง ด้วยกลยุทธ์ระดับโลกที่เข้าถึงเด็กๆกว่า 15 ประเทศทั่วโลกในปี 2557 เพื่อช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสอีกหลายล้านคนทั่วโลก Little Bits Power of Five หนึ่งในความพยายามมอบสารอาหารที่มีคุณค่าไปทั่วโลก เพื่อช่วยเด็กอายุต่ำกว่า 5 ปี ได้เติบโตอย่างเต็มศักยภาพ